สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกายอัพทูมี Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดปัตตานีนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยววัดช้างให้วัดสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดปัตตานีนะครับ และถือว่าเป็น สถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็เป็นวัดที่ ชาวพุทธศาสนิกชน ให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าวัดนี้เป็นวัดที่ประดิษฐานของหลวงพ่อทวดนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะจ๊ะ ได้ยินเสียงไหมเสียงประทัดดังมาก ไปเข้าไปดูข้างในกัน
วัดช้างให้หรือวัดราชบูรณะนี้มีประวัติความเป็นมากว่า 300 ปีแล้วนะครับ มีตำนานเรื่องเล่าขานจากคนรุ่นเก่าว่าพญาแก้มดำเจ้าเมืองไซบุรี ต้องการหาชัยภูมิเพื่อสร้างเมืองเลยปล่อยช้างเชือกสำคัญเพื่อเสี่ยงทาย ช้างก็ได้เดินเข้าป่าแล้วมาหยุดตรงจุดที่เป็นบริเวณวัดในปัจจุบันนี้ และร้องขึ้น3ครั้งพญาแก้มดำจึงจะสร้างเมืองตรงบริเวณนี้แต่น้องสาวของพญาแก้มดำกลับไม่ชอบพื้นที่ตรงบริเวณนี้พญาแก้มดำจึงสั่งให้สร้างวัดขึ้นแทนและให้ชื่อว่าวัดช้างให้ และความสำคัญอยู่ตรงจุดนี้นี่เองครับพญาแก้มดำได้นิมนต์พระสงฆ์รูปหนึ่งซึ่งเป็นพระชื่อดังมากชาวบ้านเรียกว่าท่านลังกาหรือสมเด็จพระโคะหรือที่ทุกคนรู้จักกันดีในนามหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนั่นเองมาเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกที่วัดนี้ครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดช้างให้นะครับหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดปัตตานีนะครับที่ถือว่าสวยงามแล้วก็เป็นวัดที่โด่งดังในจังหวัดปัตตานีเลยนะครับคือวัด ช้างให้วัดของหลวงปู่ทวดนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวก็จะมาแบบว่า มากราบไหว้ขอพรกันนะครับเยอะมากมายนะครับแล้วก็ เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะมีความรู้สึกว่าจังหวัดปัตตานีก็มีความคึกคื้นนะครับมากขึ้นนะครับแล้วก็ยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่อง guyuptome ไว้ด้วยนะครับเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ guyuptome Channel ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ